หืมไอ้เหี้ยที่ที่มันให้มาคุยนี่แม่งเหมือนพวกเซียน roleplay อะ
พวกสลัมอ่ะ
ดูดิ เฮ้ยนายอันนี้เล่น roleplay มานานแล้วใช่ปะโหแต่ละที่ที่เลือก คือแม่งบอกอายุจัดเลย รอวิลลี่อยู่ปะ วิลลี่ ไอพอดีมะ
ได้ยินไหมได้ยิน
วิลลี่ไปไหนเนี่ยกูจะได้เล่าให้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่รู้
ไอ้วิลลี่วิลลี่ วิลลี่ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไอพี่ ไอพี่ระเดช โดนลำ TikTok เอ้ยขอลำเลยครับอย่าไปสนใจเลย อย่าไปสนใจเลยครับเนี่ยผมผมจะบอกอะไรนะ คือ
มาแล้วเพื่อน ฮัลโหล
เออได้ยินกูปะ
ได้ยินเพื่อน
เออเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังก็คือเมื่อวานช่วงประมาณตีตีสองตีสามใช่ไหม ผมอะรอเดิมพันก็ DMH มาคุยผมยืนรอกันเกือบครึ่งชั่วโมงอะเยอะเยอะกว่าเยอะกว่าอีกมั้งไม่แน่ใจจนพวกผมอะต้องต้องไปหาคู่ใหม่ แล้วพวกผมก็แพ้กับคู่ใหม่ทีนี้มันไม่ให้แก้เพื่อนโดนไปห้าเซตใช่ปะ มันไม่ให้แก้ตังตังพวกผมก็เลยหมดก็เลยหัวร้อนเลยตอนนั้นแต่ว่าพอเล่นกับคู่คู่นั้นเสร็จอะมันหนีไปผมก็ด่ามันใน Warzone เป็นพวกเดียก็อตก็จริงๆมันรู้จักกับพวกผมนี่แหละแต่ก็ไม่คิดว่ามันมันจะหนีแบบนี้เพราะตังค์ผมก็ไม่ค่อยมี แต่พอเล่นเสร็จ DMH ก็มาเว้ย ตอนแรกอะคุยกันดีจัดเลยว่าเอ้ยทำไมมาช้าจังพวกพวกผมอะโดนพวกก่อนหน้านี้หนีแม่งแม่งบิดแม่งแม่งหนีอะไรไม่ให้แก้เลยเซ็งจัดอะไรเงี้ยดัมเบิลเฮดยังคุยกับผมอยู่เลยว่าแบบมันมันคือกลุ่มไหนหรอมันคือกลุ่มไหนหรออะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ผมก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเล่นต่อเลยก็ได้ครับ ก็บอกไปนะว่าแบบเออตังก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเงี้ยแต่พอเล่นเสร็จใช่ปะ เนี่ยก็บอกว่าก็พอก่อนก็ได้เพราะว่าตังค์น้องๆมันไม่พอ เลยแบบ ดับเบิลเฮดอะอยากได้เป็นอะไรแทนไหมอยากได้เป็นกระสุนไหมหรือว่าพวกกงพวกเกาะอะไรอย่างงี้ไหมตอนแรกเขาก็บอกนะว่าจ่ายเป็นกระสุนก็ได้ครับ เนี่ยผมผมก็เลยบอกไปว่าเออเนี่ยราคากระสุนอะมันประมาณสี่พันนะสี่พันห้านะกระสุนเก่าอะแต่ถ้ากระสุนใหม่อะเก้าพันนะที่ผมรับกันมา ก็ผมบอกไปนะว่าเออก็ประมาณเนี้ยที่รู้มาเขาก็ไม่ได้ขัดเลยนะเขาก็บอกว่าโอเคครับจ่ายมาเป็นกระสุนก็ได้เออผมก็ จ่ายไปตามราคาสักพักหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าคุยกับพี่ตั้มแล้วราคามันถูกกว่าที่ให้มา เออผมเลยเอากระสุนมาคืนไว้ หลังจากนั้นเขาก็ตึงเลย พอเขาบอกเขาคุยกับพี่ตั้มเสร็จใช่ไหมเขาก็มาคุยกับผมใหม่เขาตึงเลยเอากระสุนมาคืนเขาบอกว่าไปขายให้ทีดิแบบไปขายไปขายกระสุนให้ทีดิอยากได้เป็นเงินสดมันขายไม่ออกอะดิอะไรเงี้ยน้ำเสียงเขาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเขาก็เริ่มพูดว่าแบบทำไมราคาที่คุยกันกับราคาที่ไปถามพี่ตั้มมันไม่ตรงกัน น่ะคือมันไม่เข้าใจว่ามันไม่มีราคากลางเหรอวะกูก็ไม่รู้ไงว่าราคากลางกระสุนจริงๆมันเท่าไหร่เพราะว่าที่กูรับมามันก็ได้ประมาณนั้นแต่กูก็เข้าใจมันนะ มันก็ขายออกยากจริงแต่กูก็ไม่รู้ดิกูก็พูดไปตามที่กูรับมา กูก็ขายได้ประมาณนั้นรับมาประมาณนั้น เออก็เลยบอกเออรองั้นงั้นรอแป๊บนึงนะน้องอะขายเกาะอยู่ เขาอะอยากได้เงินแทนอะไรเงี้ยเออก็ก็รอ สักพักเขาก็พูดมาว่า สักพักนะหลังจากที่เขาแซะแซะแซะแล้วนะตอนแรกนะเขาบอกว่าอันนี้ครอบครัวหรือแก๊งเหรอครับเนี่ยอันนี้คือเริ่มเริ่มทำผมฉุนแล้วเว้ยเขาพูดมาเงี้ย ทั้งทั้งที่แบบรอน้องขายเกาะอยู่นะเขาพูดมาเงี้ยอันนี้ครอบครัวหรือแก๊งเหรอครับเนี่ยกวนตีนปะมึงว่า ผมเลยเอะใจแล้วว่าแบบเออเนี่ยมันแปลกๆแบบเหมือนจะล้อหลอกผมก็
พี่ทำอะไรกันเหรอ
ผมผมก็เข้าใจได้นะว่าแบบเออเขาอาจจะไม่ชอบที่ต้อง
พี่ทำอะไรเหรอครับ
ที่ต้องรออะไรเงี้ยเอ้ยมึงบอกน้องคนนึงดิ
ใครตอบหนูให้แสนหนึ่ง
คุยคุยธุระอยู่ครับอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับคุยธุระ
อันนั้นคุณธุระอยู่ครับน้องอันนี่
เนี่ยเขา
โอเคครับ
เขาเขาอาจจะไม่ชอบที่ต้องรอนะกูกูก็เข้าใจได้อยู่แต่แต่อีกความคิดของกูอ่ะคือกูคิดว่าเลยปะ เออกูคิดว่าเออมันก็ ดี เอ็ม เอช อ่ะคุยได้เพราะกูอ่ะรู้จักหลายคนรู้จักพวกไอจินไอฟอร์ดอาร์บาอะไรเงี้ยคือคุยได้หมดเลยเว้ยพวกไอเบลอะไรเงี้ยเพราะกูรู้จักไงแล้วก่อนหน้านี้ก็ดีกันมาตลอดอะไรเงี้ย แต่ไอเซตเมื่อคืนอ่ะมันเหมือนจะเป็นเซตใหม่เว้ย มันก็ก็ไม่รู้เลยว่าใครแต่ ดี เอ็ม เอช ที่รู้จักผมมันก็มาคุยมันก็มาคุยนะไอที่มันชื่อพี่เจดอ่ะเออตอนแรกมันก็มาคุยดีเหมือนกันบอกว่าเออบอกน้องๆเขาอะอยากอยากได้ค่ารอค่าเสียเวลาด้วยเป็นไง สุดปะ นี่เหรอคนรู้จักกันกูก็เริ่มเอะใจละเออว่าแบบเออมันทำไมแปลกๆวะอะไรเงี้ย ผมก็เลยเออเริ่มเริ่มฉุนอะไรนะตั้งแต่เล้ากันละผมก็เลยแบบเคตามนั้นพอจ่ายไปผมก็พูดไปแบบว่าแบบเซนเนี่ยน่ารักจังรอกันด้วยภูมิใจจังแก๊งเก่าผมมีพวกคุณน่ารักอะไรเงี้ยก็ตามภาษาแบบ feel แบบผมปั่นมันกลับอะอะไรเงี้ยแต่ผมปั่นแบบว่า ปั่นแบบเขาเรียกว่าชมเชยอะนะ เออมันมันก็หัวร้อนอะก็ดูออกอยู่มันก็หัวร้อนแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ แต่ แต่ก็ตามนั้นแหละ มันต่างคนต่างอยู่ดีกว่าผม เมื่อเมื่อคืนผมก็ทักพี่ตั้มไปนะว่าเอออยากเคลียร์นะแต่ก็แกก็ไม่ได้ตอบอะไร ก็ก็ตาม story อะก็ตอนนี้เขาแต่เคลียร์กันแล้วใช่ป่ะหน้าสภาเพื่อน
เคลียร์แล้วผมผมผมเคลียร์แกแล้ว
เออ ก็ตามนั้นแหละแล้วเออเห็น เขาพูดอะไรอีกปะเขาบอกผมว่าอะไรนะผมไม่ใช่น้องเหรอ
อืมกูก็ถามเออกูก็ถามไปว่าเออทำไม ถึงเรียกแก๊งมาเลยเพราะว่า ทำไมไม่ไม่ลองคุยกับโปโลก่อนล่ะโปโลก็น้องตั้มไม่ใช่หรอ
อ่าอ่าอ่า
อืมเขาเลยบอกว่า เออโปโลคงไม่ได้เห็นผมเป็นพี่แล้วอะดิคงไม่ใช่พี่น้องกันแล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วกูก็เลยถามว่า แล้วโปโลก็ไม่ไม่ใช่ว่าเคยอยู่ไดมอนด์เฮดมาก่อนหรอทำไมคนไดมอนด์เฮดนู่นเออแล้วเขาบอกว่า โปโลจะไม่เห็นไดมอนด์เฮดเป็นอะไรนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็ว่าประมาณเนี้ย
โอเค กู คือกูเข้าใจอยู่ที่พี่ตั้มจะคิดอย่างเงี้ยกูกูก็ไม่กูก็คงคิดว่ามันน่าจะไม่แปลกหรอกเพราะว่า มันน่าจะเกิดจากตอนที่พี่ตั้มกับพี่แจ็คเขาทะเลาะกันแล้วกูอะยืนยืนตรงกลางไงคือตอนนั้นเจตนากูก็อยากให้พี่ๆเขากลับมาคุยกันแต่แม่งแม่งแม่งเป็นตาลปัตรอะไรก็ไม่รู้ก็เดือดกันไปใหญ่ feel แบบว่าคือพูดตรงนะแกสองคนอะแบบ คือแบบว่ามันเหมือนจะมาชวนนะแต่ไอ้เหี้ยเจตนาตอนนั้นอะ ถ้าไม่ใช่กูไม่มีใครเข้าใจหรอกเหมือนกูต้องเลือกสักทางอะแล้วอีกทางหนึ่งจะไม่เอากูเลยอะอะไรเงี้ย คือคือมันเป็นอย่างนั้นนะเว้ยสำหรับมุมมองกูอะอีกอีกคนนึงก็บอกเอ้ย ไม่เอาแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเอ้ย มาช่วยมานู่นนั่นนี่อะไรอะอะไรแบบเนี้ยแล้วแล้วแม่งก็แบบทะเลาะกันแซะกันแบบว่ายับด่ากันยับเลย
เพราะว่า หลังก่อนออกมาตั้มบอกว่าเหมือนโปโลอ่ะจะไม่เห็นผมเป็นพี่แล้วเพราะว่าผมขอให้มาช่วยแต่โปโลบอกไม่ว่างแต่ไปช่วยอีกแก๊งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยบิวน้อยใจจัดเลยเพื่อน
อืม แล้วกูกูต้องทำตัวยังไงวะมึงมึงว่าถ้าถ้าเป็นกูอะ ยกกูยกตัวอย่างให้ก็ได้นะถ้าถ้าสมมติว่า
ถ้ากูเป็นมึงอะนะ
พี่ตั้มใช่ป่ะถ้าสมมติอ่ะพี่อันนี้กูยกตัวอย่างนะถ้าพี่ต๊อดกับพี่หมัดทะเลาะกันอะแล้วพี่ตั้มอยู่ตรงกลางอะอยากให้พี่ชายเขาคืนดีกันอะ พี่พี่หมัดมาชวนพี่ตั้มไปช่วยชิงบ้าน ส่วนส่วนพี่ต๊อดก็แบบ ทะเลาะกับพี่หมัดอยู่อะไรเงี้ยเป็นเป็นมึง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 จะไปปะ เป็นมึงว่าถ้าเป็นพี่ตั้มเขาจะไปปะวะกูอยากให้เขามองใจเขาใจเราหน่อยด้วยกูอยากให้เขาเข้าใจกูหน่อยนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกูอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่แต่แต่ถ้าเขาพูดมาอย่างนี้ก็โอเคก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็กูก็เข้าใจเขาก็ต่างคนต่างอยู่ก็ก็โอเคก็ไม่เป็นไร อะไรเงี้ย เพราะว่า จุดจุดที่กูยืนตอนเนี้ยมันกูบอกเลยว่ามันไม่เข้าใจหรอกถ้าไม่เป็นกูอะจะบอกว่ากูลืมบ้านเก่า ลืมบ้านเก่าก็เฮี้ยละ
ฮัลโหลเพื่อนเสียงหาย
เออ กู
แต่อ่าแต่ถ้ากูเป็นมึงนะถ้ากูเป็นมึงอ่ะ
อืม
กูก็จะจะไม่ทำอะไรเว้ยเพราะว่าพี่ชายสองคนทะเลาะกัน แต่กลับกลายเป็นว่ามึงก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรก็คืออยู่ตรงกลางอยู่เฉยถูกปะ
อืม
ไม่อืมตั้มขอให้มาช่วยก็ไม่ได้ไปก็ปฏิเสธไปอยู่เฉย
กูกูก็กูก็กูบอกไปนะว่าเออเนี่ยจะจะจะอยู่ดูแลน้องๆยี่สิบเอ็ดแต่ว่าพอหลังจากนั้นอ่ะกูก็ไปช่วยตองคิง
ก็ก็
ตองตองคิงมาขอให้ช่วย
ก็อย่างที่อย่างที่กูบอกอ่ะ
เออ
ถ้าเป็นกูกูก็อยู่เฉยแต่
อืมอืมอืม
กลายเป็นว่าอยู่เฉยแล้ว คือพี่สองคนอ่ะเขาทะเลาะกันแต่พอมึงอยู่เฉยแล้วอีกอีกคนกลายเป็นเป็นมองว่ามึงเอาไปเอาคนนู้นมากกว่าอะไรแบบเนี้ย
แต่แต่กูก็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 เอะใจนะเพราะเพราะว่ามัน
มุมกูนะ ที่ที่มองมองไปอ่ะ
แล้ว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 ทำไมมันมันไม่โอเคขนาดนี้หรอในกับการที่กูไปช่วยพี่เกตอะไรเงี้ย มึงมึงว่ามันมันแย่มันแย่มากไหม
คือคือพี่พี่พี่เกตหมอเกตเขาก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออกูก็ถึงบอกไงว่ามันแย่ขเออ
ก็อยู่เป็นเป็นพี่น้องกับก็เป็นพี่เพื่อนพี่น้องกันหมดไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงอะไรอย่างเงี้ยวะ
ใช่ ใช่ใช่มันก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะกับการที่กูไปช่วยพี่เกตเนี่ยกูกูก็งงงงอยู่ เออกูก็งงอยู่ตอนนั้น
แล้วแบบว่า คนเล่นกันยี่สิบห้าคนมึง
พี่อยู่ที่ไหนกันเหรอหนูไปยืนด้วยได้ไหม
มึง มึงมึง มึงก็เคยไปช่วยไม่ใช่ว่ามึงไม่เคยไปใช่ปะล่ะ
เออ
ว่าแต่แต่ทำไมมึงแบบ กูกูก็ไม่เข้าใจตั้มเหมือนกันนะ
อ๋อน้องอันนี้
อืม
กูกูก็งงนะว่าเออจะมาจะมาโมโหกูเอ้ยจะมาแบบว่าไม่โอเคกูเพราะเพราะว่ากูปฏิเสธแล้วเลือกที่จะไปช่วยพี่เกตเหรอกูกูก็งงว่าเออมันมันมันเป็นเพราะเรื่องนี้จริงๆเหรอแต่ถ้าเขาไม่โอเคกูเพราะว่ากูอ่ะปฏิเสธเขาที่จะไม่ไปช่วยเขาเนี่ยอันเนี้ยกูเข้าใจได้แต่กูอยากให้เขามองมุมมองของกูหน่อยนะว่ากูอ่ะที่เป็นน้องที่อยู่ตรงกลางอะแล้วพี่ทะเลาะกันอ่ะถ้ากูต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอ่ะ อยากให้เขากูอยากให้เขาเข้าใจกูมุมมองตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยเป็นกูกูก็เลือกได้แล้วไอ้เหี้ยความสัมพันธ์มันไม่ใช่ของไงไอ้เหี้ยแล้วมันสร้างมามันไม่ใช่เพิ่งมีอ่ะความว่าพี่กูเข้าใจมึงนะ
เออ
จะให้ไปนั่งเลือก เอาคนนู้นเอาคนนี้
ให้กูไปช่วยเขาเหรอไอ้เหี้ยแล้วแล้วอ่ะกูลองพูดให้ฟังนะถ้าสมมติกูเลือกไปช่วยพี่ตั้มใช่ปะแล้วพี่แจ็คอะที่อยู่ข้างหลังกูอะที่ที่เป็นพี่ชายกูอะที่ดูแลกู มาตลอดอะไรเงี้ยอ่ะเหมือนกูไม่หักหน้าพี่แจ็คเหรอ แล้วถ้าสมมติกูเลือกแบบว่าปฏิเสธเนี่ยกูอยู่ตรงกลางอะกูดูแลน้องๆยี่สิบเอ็ดเพราะว่ากูอะทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกละมันมันดีที่สุดแล้วป่าวะ ที่กูตัดสินใจไปอะ แต่ว่าเรื่องตอนนั้นอ่ะมันมันใหญ่กว่าที่คิดไงเพราะว่ามันมีทั้งไอ้ปงไอ้เปียกไอ้อะไรเงี้ยมันคือมันแซะกันยับเลยคือไอ้เปียกอ่ะก็แซะช่วยพี่ตั้มแล้วทีเนี้ยเหมือนตอนนั้นอ่ะ พี่แจ็คแกอ่ะก็เริ่มแบบว่าจะคือถ้าพูดตรงๆก็คือแม่งแซะกันไปแซะกันมาแล้วมึงเข้าใจปะ เออพอมันแซะกันไปแซะกันมาก็ นั่นแหละมันมันก็เป็นเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องอะไรไป แต่ที่เขาบอกแต่ที่เขาบอกกูว่าที่ไม่พอใจกูมากๆเลยก็คือการที่กูไปไปช่วยอีกแก๊งหนึ่งแล้วอันเนี้ยนะใช่ไหมที่เขาบอก
เออเพื่อน
ถูกปะที่กูไปช่วยตองคิง
ใช่ ไม่ประมาณเหรอ ที่ฟังจากคำพูดนะว่า
นะฮะ
ก็คือ โปโลอ่ะคงไม่เห็นผมเป็นพี่แล้วขนาดวันนั้นผม ขอให้มาช่วยโปโลก็ยังปฏิเสธแต่เลือกที่จะไปช่วยอีกแก๊งหนึ่งใช่ไหมล่ะ
โอเคไม่เป็นไรต่างคนต่างมุมมอง ก็กูถึงบอกไปอะก็ลองลองดูอะถ้าสมมติพี่พี่ตอสกับพี่หมัดทะเลาะกันอะ ก็แล้วแล้วตรงกลางเป็นเขาอะก็ก็ก็หวังว่าเขาจะจะเข้าใจกูเหมือนกันแค่นั้นเอง ก็ไม่เป็นไร ฮะทุกวันนี้ กูยังพยายามเข้าหาอยู่เลยไอ้เหี้ยบอกกูไม่บอกกูไม่เห็นเขาเป็นพี่ที่อะไรเมื่อวานกูเจอเขากูยังพยายามเข้าหาอยู่เลยกูไปสวัสดีด้วยซ้ำไอ้เปียกอะกูรู้นะว่าหน้าสภาเป็นพี่ตั้มนะไอ้เปียกอะบอกว่าเออเนี่ยคิดถึงไหมคนเนี้ยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยกูกูอะก็เดาออกแหละว่านั้นน่ะน่าจะเป็นพี่ตั้มแล้วแล้วกูคุยอะเขาก็ไม่ตอบกูอะไรเงี้ย
หัวดำป่ะหัวดำป่ะ
เออใช่กูอุตส่าห์พยายาม
เออมันมีเออ
กูอุตส่าห์พยายามเข้าหาแล้วนะเว้ยเมื่อวานอะ จนจนจนเขาพูดขึ้นมาว่าอะไรเปียกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินไปอะไรเงี้ยเออแค่นั้นกูก็เข้าใจแล้วเออนั่นแหละถ้าเขาไม่เข้าใจกูก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างอยู่ก็ได้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดละอะไรเงี้ย เขาไม่เป็นกูเขาต้องมาเป็นกูไว้ถึงเขาจะเข้าใจเว้ยให้กูมานั่งเลือกความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มันไม่ดีหรอกไอ้เหี้ย กู อยู่ตรงเนี้ยมันดีที่สุดละ แต่แต่การที่กูไปช่วยตองคิงแล้วทำให้เขาแบบ รู้สึกอย่างนั้นก็แล้วแต่เขาแล้วกันกูไม่รู้ต้องพูดอะไร
ไม่พี่เกตก็พี่เขาไม่ใช่เหรอวะ
ก็ก็นั่นแหละก็ก็กูถึงบอกไงเออพี่เกตก็ดับเบิลเฮดเก่าพี่เขา
แล้ว อีกอย่างนะ อีกอย่างมึงก็เคย ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มึงไปช่วยไดมอนด์เฮดเรื่องตอนถ้าที่มึงอยู่ยี่สิบเอ็ดแล้วมึงออกไปช่วยเล่นลี่อ่ะ
อืม
มึงมึงไปช่วยฟรีใช่ปะมึงมึงไปไดมอนด์เฮดมึงเขาให้เงินมึงวะ
ไม่ให้นะก็ไปช่วย
ให้ ให้คงให้ของอะไรอย่างเงี้ยปะ มึงไม่เคย
ก็ปกตินะ
เคยคิดเอาของเอาของเอาเงินอะไรของเขาเลยใช่ปะมึงไปช่วยก็แบบเห็นเขาเป็นพี่ถูกไหม
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดนะทำไมวะ
ไม่กูอยากรู้ไงเผื่อแบบว่าตอนมึงไปช่วยเขาจะแบบเออจ้างมึงไปหรืออะไร
โอ้ยไม่มีอ่ะเฮียไปด้วยใจเมื่อก่อนก็อยู่ด้วยใจกูอยู่ดับเบิลเฮดตั้งแต่เซตพี่หมัดแล้วเพื่อน เนี่ยกูจะเล่าไทม์ไลน์ชีวิตกูให้ฟังนะ กูอ่ะ มาเมืองเนี้ยครั้งแรกในชีวิตนะคือพี่หมัดอ่ะชวนมา แล้วกูก็อยู่ดับเบิลเฮดเซพี่หมัดกูก็มารู้จักพี่ตั้มไอ้เปียกพี่บอลอะไรเงี้ยพี่เกตอะไรเงี้ยเนี่ยพอกูมาเล่นปุ๊บพอกูมาเจอกับไอ้เปียกแม่งก็ปังปุรุเย่กูก็บ้าๆบอตามไอ้เปียกจนกูโดนแบนพอกูโดนแบนเสร็จอ่ะ ก่อนที่กูจะโดนแบนอ่ะตอนนั้นอ่ะก็ได้มารู้จักกับพี่แจ็คตอนที่พี่แจ็คมาดับเบิลเฮดเว้ย แล้วเนี่ยพอกูโดนแบนไปอ่ะกูก็พี่เจสอ่ะชวนกูไปที่นู่นพอกูไปที่นู่นปุ๊บอ่ะพี่เจสกับพี่แจ็คก็ดูแลกูดูแลกูเป็นอย่างดีเลย แต่พอดูแลนู่นนนี่เสร็จนั่นแหละความสัมพันธ์ณตอนนั้นอ่ะก็คือกูอ่ะสนิทกับพวกพี่เจสพี่แจ็คมากเว้ย แล้วเนี่ยพอกูกลับมาที่เนี่ยแม่งก็เละตุ้มเป๊ะเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็บอกว่ากูลืมบ้านเกิดกูลืมบ้านเก่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่กูอยากให้เขาเข้าใจมุมมองกูหน่อยหน่อยนะเว้ยว่าเนี่ยจุดที่กูยืนตอนเนี้ยแม่งมันก็พี่กูแบบว่าทั้งหมดอะอะไรเงี้ย ถ้าต้องให้กูมานั่งตัดสินใจแบบติดขาดอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกูเสียดายความสัมพันธ์ที่มีกัน
เอาตรงๆนะกูโคตรเกลียดคำพูดนี้เลยลืมบ้านเกิดลืมบ้านเก่าไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่คนแบบนั้น เออกูกูก็เกลียดเหมือนกันขยะชิบหายเลยคำเนี้ยกูโคตรเกลียดเลย
เอาตรงๆนะคนที่รักเราจริงพี่น้องหรือใครญาติพ่อญาติไม่ว่าใครอ่ะถ้าคนที่รักเราจริงอ่ะแล้วเขาอยากเห็นเราได้ดีอ่ะเขาเขาจะไม่พูดคำนี้ออกมาเว้ยเขาจะบอกว่า เออไปตรงถ้ามันมีที่ไหนแล้วมันได้ดีกว่าเขาเขาจะสนับสนุนนะไม่มีใครหรอกมามานั่งพูดแบบ ลืมตีนลืมบ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าแบบรักกันจริงอ่ะ
นั่นแหละก็เรื่องที่เดิมพันกูก็เล่าไปแล้วเมื่อวานมันก็แซะแซะแซะเรายับอะ
อืมเข้าใจ
แต่กูก็แต่กูก็ผิดผิดผิดเองแหละที่ไปเล่นกับเขาแล้วไม่มีตังค์อะแต่กูก็ คิดว่าจะคุยได้ไงอันนี้ก็เป็นความผิดของกูเองเข้าใจป่ะเพื่อน
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ กูผิดตรงที่ว่ากูไปเล่นแล้ว กูตังค์ไม่พอเว้ยเลยแบบอยาก
ช่างมันช่างมันมึงมึงไม่ต้องคิดเยอะเลยมึงไม่ต้องคิดเยอะเลยเรื่องมันผ่านมาอะไรที่มันเกิดแล้วก็ปล่อยมันไปเอาแค่ว่าต่อจากเนี้ยจะยังไง
เออ
ถูกปะ
อืม
มันแก้ไขอะไรได้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนถ้ามันแก้ไขไม่ได้แล้วก็ปล่อยทิ้งแม่งเลย
ต่อจากนี้เหรอ พอแล้ว
น่ะโยนลงน้ำทะเลน่ะมาน่ะข้างหลัง
กูทำเต็มที่แล้วกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยถ้าถ้าตามนั้นต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดละตอนเนี้ยก็รอรอรอดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกในอนาคต เพราะตอนนี้กูก็ได้ได้ได้รู้อะไรชัดเจนเยอะละ ไม่เป็นไร
ดูหนังกับสาวมาเหรอ
<laughs> ดูกับแม่เอ้ย ดู
อ๋ออืมอืม
ครับผม
สุสานเหรอ
อืมเออกำลังจะดูเลยสุสานคนเป็น แต่ยังไม่ได้ดู
สุสานตาลีบันเหรอ
เออตอนแรกตอนแรกกินข้าวเสร็จปุ๊บเดินไปช้อปปิ้งเสร็จกำลังจะเข้าโรงหนังเปิดมือถือติ้งติ้งตองตองติ้งติ้งตองตองรีบกลับเลยนะ
ที่ไหนอ่ะดูที่ดูที่ไหนพิกัด
เฮ้ยพิกัดลับ
โลตัส
พิกัดลับเฮ้ย ไปเรื่อย
ชิวชิวไม่ต้องเครียดเลย ปล่อยไปเถอะเรื่องอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเอามาเก็บใช้อะเรื่องอะไรที่มันเก็บมาคิดแล้วมันปวดหัวต่อชีวิตก็ปล่อยทิ้งแม่งเลยแบบอย่าไปเครียดกับมันอะ
จะเชื่อเพื่อนกูไม่ได้อะไรแล้ว
เออ
กูสบายมากเพื่อน
ถ้าถ้าเขา เอาตรงๆนะถ้าเขาพูดแบบนั้นมาเขาก็แสดงว่าเขาก็แบบว่าไม่เห็นมึงเป็นน้องแล้วทั้งทั้งที่แบบว่ามึงพยายามเข้าหาเขาอะ
กูจะพูดแบบอันนี้ก็ได้นะกูจะพูดแบบเนี่ยพูดตัดพูดนู่นนั่นนี่ได้นะแต่กูก็พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าเนี่ยเออกูไม่อยากคิดอะไรเว้ย
อืม
ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป เนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าเขาจะบอกว่ากู พูดตรงนะถ้าเขาบอกว่ากูไม่เห็นเขาเป็นพี่ใช่ปะเหี้ยมึงดูแชทที่กูพิมพ์ไปดิขนาดทะเลาะกันกูยังพยายามทักไปหา ชวนเดิมพันทักไปนู่นนั่นนี่อยากเคลียร์อยากนู่นนั่นนี่ อยากกลับมาคุยกันด้วยซ้ำนะแต่นั่นแหละ ก็มันมันเป็นอย่างนี้ก็ก็โอเคไม่เป็นไร มุมมองใครมุมมองมันเว้ยต่างคนต่างยืนคนละจุดมัน เข้าใจได้ไม่เป็นไรหรอก ก็ อยู่ใครอยู่มันดีละเดี๋ยววันหนึ่ง อะไรอะไรก็จะ มั่นคงเอง